วันวันไม่ได้ทำอะไรเลย แฮนตะกันอยู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ท่าประจำของนาง วันนี้นางงอแงมากเลย สงสัยจะไม่สบาย แม่แม่มลูก แม่แม่มค่ะ ไอริน ถ่ายไว้ให้หนูดูตอนโตค่ะ หนูจะกินนมท่านี้แล้วก็นอนหลับท่านี้ประจำเลย ตอนนี้ไม่ยอมลงเปลแล้วจ้า ชอบท่านี้ไปแล้ว เดี๋ยวกระตุกหน่อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ หนูน้อย วัยห้าเดือนกับอีกยี่สิบห้าวันนะคะ ถ่ายไว้ให้หนูดูตอนโตเหมือนเดิม หนูอย่าลืมเข้ามาดูนะคะ คนเก่ง อืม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  นมแม่ก็คือเยอะมากเลย เต็มเสื้อหมดเลย อ่ะแม่แม่มค่ะแม่แม่ม กระตุ้นหน่อย กระตุ้นหน่อย ไอริน นอนหลับแล้ว หลับแล้วเรียบร้อย พอหลับแล้วนางก็จะสะดุ้งขึ้นมาดูดนมจุ๊บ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  สาวน้อยของแม่ เอานมหลุดแล้วค่ะ เอานอนค่ะทีนี้ นอนค่ะ นมหลุดแล้วค่ะ จะปิดนมก่อนนะ ปิดนมแล้วค่ะ แม่แม่แม่ ท่านอนที่หนูชอบ นอนดมกลิ่นแม่ พอแม่ลุกไปสองนาทีเท่านั้น เห็นผลจ้า ให้แยกแยกทันทีเลย แม่สาวน้อย สาวน้อยไอรีน พอนอนแม่ก็อยากจะปลุก แต่พอตื่นแม่ก็อยากจะให้นอน <laughs> ตลก นอนด้วยกันไปเลยจ้า วันนี้หนาวมาก ทำอะไรไม่ได้จ้า หนาวมากมากเลย หนาวสองวันแล้วจ้า น้ำมูกก็จะไหลทั้งแม่ทั้งลูกเลย ถ่ายไว้ให้หนูดูวันละนิดละนิดนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ให้หนูนอนก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะแม่แม่